คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ 29 ความขัดแย้ง ใบหน้าของท่านหมอม่อไร้ซึ่งอารมณ์ในตาหลีเล็กลงมือหนึ่งแตะอยู่บนข้อมือของหานลี่สมาธิของเขาทั้งหมดอยู่ที่พลังลมปราณแท้ในร่างกายของหานลี่ไม่แม้กระทั่งเอ่ยคำใดหลังจากผ่านไปได้สักพักเขาถึงถอนหายใจยาวเหมือนเอาความอึดอัดออกมาด้วยทันใดนั้นเขาก็เบิกตากว้างแววตาสะท้อนจากในตาเล็กๆของเขาทำให้หานลี่หวาดกลัวสีหน้าของเขาดูแย่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่พอใจหานลี่แต่ก็ไม่มีคำตำหนิใดๆออกมาเขาโบกมือให้อย่างเย็นชาเพื่อบอกให้หานลี่เดินตามเขาไปหานลี่เดินตามหลังของท่านหมอม่ออย่างเชื่อฟังแม้ว่าเขาจะสนใจในบุคคลลึกลับที่อยู่ด้านข้างแต่เขารู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาซักถามหลังจากที่เข้าไปในห้องท่านหมอม่อก็นั่งลงบนเก้าอี้อย่างเหนื่อยล้าหลังพิงติดกับพนักเก้าอี้แววตาเมื่อสักครู่หายไปกลับมาดูเหมือนคนป่วยอีกครั้งบุคคลลึกลับตามหลังท่านหมอม่อไม่ห่างหลังจากที่ท่านหมอม่อนั่งลงบนเก้าอี้เขาก็ไปยืนอยู่ด้านหลังไม่ขยับไปไหนหานลี่รับรู้ได้ว่าท่านหมอม่อกำลังไม่พอใจและปิดปากเงียบตามบุคคลลึกลับนั้นเขาเดินเข้าไปกลางห้องหันหน้าไปทางท่านหมอม่อและก้มหน้าลงหานลี่รอให้อีกฝ่ายเอ่ยปากถามผ่านไปสักครู่ใหญ่ๆก็ไม่มีใครเอ่ยคำใดๆหานลี่จึงรู้สึกแปลกใจเก็บความอยากรู้ไว้ไม่ไหวแอบเงยหน้ามองท่านหมอม่อแวบหนึ่งอยากมองก็มองทำไมต้องหลบๆซ่อนๆท่านหมอม่อกล่าวขึ้นหานลี่เงยหน้าได้ครึ่งหนึ่งน้ำเสียงเคร่งขรึมของท่านหมอม่อก็ดังขึ้นหานลี่ตกใจอยู่สักพักก็แงนหน้าขึ้นสายตาจับจ้องไปที่ใบหน้าของท่านหมอม่อจากนั้นก็ก้มลงเหมือนเดิมสีหน้าของหานลี่ยังคงนิ่งแต่ในใจกลับเต้นแรงอย่างบ้าคลั่งใบหน้าของท่านหมอม่อทำไมดูแปลกประหลาดเช่นนั้นมันเหมือนมีพลังความมืดบางอย่าง มันเหมือนมีพลังความมืดบางอย่างสะท้อนออกมาพลังความมืดที่เหมือนมีชีวิตปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขาสิ่งที่ทำให้หานลี่ยิ่งตกใจคือใบหน้าที่ไม่เคยเปลี่ยนไปของท่านหมอม่อกลับเผยให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมเหมือนตั้งใจใช้สายตามุ่งร้ายมองมายังหานลี่มุมปากเผยให้เห็นรอยยิ้มเย้ยหยันออกมาหานลี่รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ปลอดภัยอารมณ์ของเขาแปรปรวนบรรยากาศในห้องนั้นเต็มไปด้วยรังสีอำมหิตแผ่กระจายอยู่หานลี่ถอยหลังไปครึ่งก้าวอย่างระมัดระวังมือสอดเข้าไปจับแท่งเหล็กในแขนเสื้อและพยายามผ่อนคลายอารมณ์ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเย้ยหยันของท่านหมอม่อลอยมาข้างหูว่าความฉลาดแค่นั้นเจ้ากล้าเอามาหลอกข้างั้นหรือท่านหมอม่อเริ่มขยับตัวจากนั่งมาเป็นยืนเขาหัวเราะและเริ่มเคลื่อนไหวเขาดูเหมือนวิญญาณที่ขยับเข้ามาด้านข้างพร้อมกับมองมายังหานลี่ที่ส่งยิ้มแห้งๆให้ สีหน้าของหานลี่เปลี่ยนไปเขาดูท่าไม่ดีจึงรีบยกแขนขึ้นอย่างร้อนรนแต่ร่างกายของเขากลับรู้สึกเย็นชาจนขยับตัวไม่ได้นาทีนี้เขาถึงได้รู้ว่านิ้วของอีกฝ่ายจี้เข้าบนจุดเลือดลมตรงหน้าอกของหานลี่แล้วรวดเร็วมากจนหานลี่ไม่รู้สึกเลยสักนิดว่าอีกฝ่ายลงมือไปแล้วท่านอาจารย์ม่อนี่ท่านกำลังจะทำอะไรศิษย์ทำผิดตรงไหนท่านได้โปรดชี้แนะทำไมต้องจี้ปิดจุดข้าด้วยเวลานี้หานลี่ทำเป็นไม่สะทกสะท้านไม่ได้เขาฝืนยิ้มและเอ่ยถามท่านหมอม่อออกไปเช่นนั้นท่านหมอม่อนิ่งเงียบและใช้มือทุบเข้าที่ด้านหลังของตัวเองกระแอมไอเล็กน้อยทำท่าเหมือนคนแก่ไร้เรี่ยวแรงแต่หานลี่ที่เพิ่งได้เห็นท่าทางอันว่องไวที่เข้ามาสะกดจุดของตนแล้วจะมองท่านหมอม่อเป็นแค่คนป่วยหนักธรรมดาได้อย่างไรกันความเสแสร้งของท่านหมอม่อยิ่งทำให้หานลี่ระวังตัวมากยิ่งขึ้นท่านหมอม่อท่านอยู่ในฐานะอะไรทำไมจะต้องถือสาศิษย์อย่างข้าคลายจุดให้ข้าเถอะนะถ้าจะลงโทษศิษย์อย่างข้าข้าก็พร้อมจะรับแต่โดยดีหานลี่ใช้คำประจบประแจงและน่าฟังเช่นนั้นแต่เหมือนว่าท่านหมอม่อไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยเขายื่นมือหยิบแท่งเหล็กนั้นออกมาจากแขนเสื้อของหานลี่มาถือไว้ในมือจากนั้นก็ใช้สายตาเย้ยหยันมองมาที่เขาหานลี่เห็นเช่นนั้นใจก็ตกไปถึงตาตุ่มความคิดจะใช้ถ้อยคำไพเราะพูดให้อีกฝ่ายใจอ่อนนั้นถูกตัดบทไปดูจากท่าทางของอีกฝ่ายเหมือนว่าเขาจะไม่ให้โอกาสหานลี่แม้สักนิดหานลี่ปิดปากเงียบสนิทสีหน้าเปลี่ยนไปเป็นนิ่งสงบใช้สายตาที่ไร้ความรู้สึกมองไปยังท่านหมอม่อณช่วงเวลานั้นทุกสิ่งทุกอย่างในห้องดูเหมือนจะเงียบสนิทเหมือนก่อนที่พายุลูกใหญ่กำลังจะถาโถมเข้ามาดีดีดี คำว่าดีติดต่อกัน3 ครั้งออกมาจากท่านหมอม่อไม่เสียทีที่เป็นคนที่ข้าม่อจีเหยินหมายตาเอาไว้ตอนนี้สามารถแสดงสีหน้าไร้อารมณ์ได้แล้วใจนิ่งแม้ต้องเผชิญอันตรายคุ้มกับที่ข้าทุ่มเทไปกับเจ้าไว้มากจู่ๆท่านหมอม่อก็ชื่นชมหานลี่ขึ้นมาเช่นนั้นตกลงท่านจะลงโทษข้าอย่างไรหานลี่ไม่ได้ตอบกลับท่านหมอม่อและย้อนถามกลับแทนเช่นนั้นลงโทษเจ้าอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะแสดงออกอย่างไรท่านหมอม่อบอกเช่นนั้นหานลี่จึงถามว่าหมายความว่าอย่างไรกันหานลี่ขมวดคิ้วเล็กน้อยพอจะเดาความคิดของอีกฝ่ายได้ท่านหมอม่อบอกว่าถึงข้าไม่พูดคนฉลาดอย่างเจ้าก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากไม่ใช่หรือหานลี่จึงบอกว่าก็แค่บางส่วนแต่ยังไม่เข้าใจความเป็นไปทั้งเหตุและผลหานลี่กล่าวหานลี่ไม่ปฏิเสธก็ถือว่ายอมรับไปโดยปริยายท่านหมอม่อจึงพูดว่าเยี่ยมมากเจ้าทำถูกแล้วมีอะไรสงสัยก็ถามข้าอย่ามัวเก็บเอาไว้อยู่ ท่านหมอม่อกล่าวเขายิ้มอย่างมีเลศในกลิ่นอายชั่วร้ายที่เหมือนจะเพิ่มขึ้นอีกหลายชั้นสะท้อนให้เห็นใบหน้าที่ร้ายกาจมากกว่าเดิมข้ารู้ว่าเจ้าระวังตัวจากข้าและไม่ได้มองว่าข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าแต่ไม่เป็นไรข้าเองก็ไม่ได้มองว่าเจ้าเป็นศิษย์ของข้าเช่นเดียวกันท่านหมอม่อพูดเช่นนั้นด้วยน้ำเสียงฮึดฮัด คัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่30จุดจบผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าคิดว่าข้าอายุเท่าไหร่กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเขากระตุกเล็กน้อยพร้อมกับถามนอกเรื่องถ้าดูจากภายนอกน่าจะประมาณ60กว่าแต่เมื่อท่านเอ่ยปากถามเช่นนี้ข้าว่าอายุและหน้าตาของท่านน่าจะไม่เข้ากันอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่านี้หานลี่เกิดความสงสัยแต่น้ำเสียงของเขาที่ตอบกลับไปยังคงราบเรียบเหมือนเดิมจุจุไม่เสียแรงที่ฝึกวิชาวสันไหลสิ้นสุดไม่คิดเลยว่าจะสามารถเปลี่ยนเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเป็นเด็กฉลาดมีไหวพริบได้ถึงเพียงนี้ท่านหมอม่อเอ่ยปากชมไม่หยุดเขาใช้แววตาที่อบอุ่นมองมายังหานลี่เจ้าเดาได้ไม่เลวแต่ปีนี้ข้าเพิ่งจะอายุ37ตัวเลขที่ทำให้เขาไม่อาจจะเชื่อหลุดออกมาจากปากของท่านหมอม่อเช่นนั้นเป็นไปไม่ได้หานลี่ตกใจจนเก็บความรู้สึกไว้ไม่อยู่เป็นไปไม่ได้อย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ทุกคนที่เห็นข้าอย่าว่าแต่60เลยแม้บอกว่า70ก็ไม่มีใครสงสัยน้ำเสียงของท่านหมอม่อที่กล่าวเช่นนั้นสูงและแหลมขึ้นทำให้หานลี่ทั้งแสบหูและทรมานเหมือนเข้าไปกระตุ้นส่วนที่เจ็บที่สุดในใจ ข้าม่อจุยเหลินหลายปีก่อนมีชื่อเสียงโด่งดังในยุทธจักรเขตหลานโจแห่งแคว้นเย่ข้าสร้างอาณาเขตของตัวเองด้วยมือเปล่า หลานโจในตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักหัตถ์ปีศาจอย่างข้าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขาวหรือฝ่ายดำเป็นมิตรกับข้าก็รอดเป็นศัตรูกับข้าก็ต้องตายท่านหมอม่อเล่าเรื่องราวของตัวเองด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำในตาแหลมคมเปล่งประกายราวกับเขาย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่มีอำนาจอยู่ในมือ เมื่อฟังคำบอกเล่าของท่านหมอม่อหานลี่ก็แอบประหลาดใจอยู่ลึกๆคิดไม่ถึงเลยว่าอาจารย์ของเขามีภูมิหลังที่ยิ่งใหญ่เพียงนี้ น่าเสียดายที่ภาพอันสวยงามเหล่านั้นไม่อาจจะอยู่ยืนยาวนักในช่วงวัยกลางคนขณะที่ข้าตั้งใจแสดงฝีมือมากขึ้นข้าก็ถูกคนที่ไว้ใจใช้วิธีที่โหดเหี้ยมลอบทำร้ายแม้ว่าข้าจะเป็นหมอที่เก่งกาจข้าก็ทำได้แค่ไม่ให้อาการกำเริบวิทยายุทธของข้าก็ลดลงมากจนไม่สามารถอยู่ในสถานะเดิมได้เพื่อไม่ให้ศัตรูตามมาทำร้ายข้าจึงต้องจำยอมละทิ้งชื่อเสียงและครอบครัวไว้เบื้องหลังออกเสาะหาสถานที่ใหม่ในแคว้นเย่ หวังที่จะหาหนทางฟื้นฟูกำลังยุทธขณะที่เขากำลังเล่าความหลังเขาก็เหมือนดิ่งเข้าสู่เรื่องราวในอดีตมือทั้งสองกำหมัดไว้แน่นจนเล็บฝังลึกเข้าไปในฝ่ามือและเลือดก็ไหลออกมาแต่เขาเหมือนจะไม่รู้ตัวว่าสีหน้าของเขาแสดงความเครียดแค้นที่ใครเห็นต่างก็หวาดกลัวดูเหมือนว่าเขาจะเกลียดคนลงมือทำร้ายเขาเข้ากระดูกดำฟังน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังหานลี่ก็ขนลุกตั้งไปทั้งตัวในใจรู้สึกเย็นยะเยือกสวรรค์มีตาในที่สุดข้าก็ได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งในที่ลึกลับเข้าโดยบังเอิญมันเป็นหนังสือที่แปลกและลึกซึ้งมากข้าต้องเปลืองแรงไปมากกว่าจะเข้าใจในบางส่วนในที่สุดก็ค้นพบเคล็ดลับที่ทำให้ฟื้นคืนกำลังและตัดสินใจทำตามวิธีที่เขียนไว้ผลก็คือท่านหมอม่อเล่าเขาหยุดไปสักพักและไม่ได้พูดต่อทันทีแต่สีหน้าดูแวบเดียวก็รู้ว่าโกรธเคืองปนเสียใจผลคือท่านกลายสภาพเป็นเช่นนี้หานลี่พูดแทนเขาจนจบเช่นนั้น ถูกต้อง คิดไม่ถึงเลยว่าหลังจากที่ฝึกวิทยายุทธของข้า ก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ร่างกายกลับชราลงอย่างรวดเร็วจนมีสภาพครึ่งผีครึ่งคนอย่างที่เห็น ท่านหมอม่อพยักหน้าอย่างเศร้าสร้อยไม่ได้โกรธที่หานลี่พูดเหน็บแนม บัดนี้ท่านรู้สาเหตุแล้วสินะหานลี่กล่าวถาม เพราะว่าข้าฝึกไม่ถูกต้องเลยทำให้พลังมารเข้าแทรกตอนนี้ชีวิตของข้า1 วันเท่ากับคนธรรมดา10 วันมันดูดกลืนชีวิตข้าทุกวินาทีท่านหมอม่อบอกเช่นนั้นโชคดีที่ข้าเชี่ยวชาญการใช้ยาบำรุงทั้งยังปรุงยาลึกลับตามที่เขียนในหนังสือ 2-3 ปีมานี้เลยชะลอความแก่จนถึงตอนนี้ท่านหมอม่อบอกเช่นนั้นแล้วบทท่องที่ข้าฝึกกับหนทางแก้ปัญหาของท่านมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรหานลี่ถามโพ่งออกไปตรงๆท่านหมอม่อก็บอกว่าหลังจากที่ข้ากลายสภาพไม่นานข้าก็ค้นเจอวิธีรักษาจากหนังสือเล่มนั้นเคล็ดวิชาวสันไร้สิ้นสุดที่เจ้าฝึกอยู่มีแค่คนที่ฝึกถึงขั้น4มาช่วยเดินลมปราณขับจุดลับนั้นได้ข้าก็จะหลุดพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ค้นหาวิญญาณที่หายไปกลับคืนมาหานลี่บ่นพึมพำและย้อนถามสิ่งที่ค้างคาใจว่าทำไมต้องเป็นข้าหาใครสักคนมาฝึกไม่ได้หรือท่านหมอม่อก็แสดงอาการโมโหออกมาและบอกว่าเจ้าคิดว่าวิชาวสันไร้ที่สิ้นสุดใครคนไหนก็ฝึกได้อย่างนั้นหรือ บทท่องนี้ผู้ฝึกไม่เพียงแต่ต้องเป็นเด็กหนุ่มแต่ยังต้องมีรากวิญญาณอยู่ในตัวด้วยแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่ารากวิญญาณคืออะไรแต่ก่อนเจอเจ้าข้าก็ได้ค้นหาเด็กกว่า100 คนมาแล้วและไม่มีใครสามารถฝึกวิชาวสันไร้สิ้นสุดนี้ได้ หานลี่ตะลึงเล็กน้อยก่อนจะถามว่ามีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือเขาไม่คิดเลยว่าบทท่องนั้นจะฝึกลำบากยากเย็นเช่นนี้ท่านหมอม่อบอกว่าหลายปีมานี้ข้าคิดว่าไม่สามารถหาคนมาฝึกมันได้แล้วจึงเริ่มออกเล่ร่อนไปทั่วยุทธภพคิดไม่ถึงเลยว่าจะบังเอิญได้พบกับเจ้าสำนักสัตตทมินที่โดนลอบสังหารเหมือนกับข้าด้วยความที่เห็นใจจึงได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือจากนั้นก็จับพลัดจับผลูได้มาเป็นผู้บูชาของสำนักข้าปกปิดชื่อเสียงเรียงนามและมาใช้บั้นปลายชีวิตอยู่บนเขาแห่งนี้ <laughs> แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเดิมทีเกรงว่าวิชาการรักษาของข้าจะไร้ผู้สืบทอดจึงรับพวกเจ้าทั้งสองเข้ามาเป็นศิษย์ในหุบหัตถ์เทวา ตั้งใจถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดให้แต่คิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะสามารถฝึกเคล็ดวิชานี้ได้ <laughs> สวรรค์ช่างหาทางออกให้ได้เสมอจริงๆ ท่านหมอม่อบอกเช่นนั้นครู่เดียวท่านหมอม่อก็ไขข้อสงสัยทั้งหมดที่มีใบหน้าแดงก่ำไปทั่วดูเหมือนว่าเขาจะพอใจกับความโชคดีครั้งนี้เสียเหลือเกินข้ายังฝึกวิชาวสันไร้สิ้นสุดไม่ถึงขั้นสีเหตุใดเวลานี้ท่านต้องจี้จุดและบอกความจริงทุกอย่างกับข้าด้วย ในที่สุดหานลี่ก็ถามสิ่งที่เขาสนใจที่สุดออกไปคงต้องโทษตัวเจ้าเองแล้วละข้าลงทุนลงแรงทุกอย่างไว้ที่เจ้าแต่เจ้าก็ยังทำให้ข้าไม่พอใจยังคอยเล่นลูกไม้กับข้าอยู่เสมอตอนนี้เหลือแค่อีกนิดเดียวแต่ก็ยังไม่คืบหน้าเดิมทีข้าตั้งใจจะรออีกสัก2 ปีแต่การลงเขาครั้งนี้ข้าถูกศัตรูเจอตัวเข้าหลังจากการต่อสู้แม้ว่าจะสังหารอีกฝ่ายลงได้แต่ข้าก็ใช้กำลังที่เหลืออยู่ไปเกือบหมดจนพลังชีวิตเหลือน้อยเต็มทีและถึงข้าจะพยายามสุดความสามารถอย่างไรก็สามารถยืดได้อีกแค่ปีเดียวเท่านั้นเจ้าจะให้ข้าทำเช่นไรท่านมอม่อกล่าวเช่นนั้นสีหน้าดีใจเมื่อกี้หายไปจนหมดคงไว้แค่ความโหดร้ายบนใบหน้าและท้ายที่สุดเขาก็คำรามใส่หานลี่หลังจากที่หานลี่ฟังจบใบหน้าของเขาก็ยังปกติไม่มีสีหน้าตกใจแม้แต่น้อยแต่ในใจกลับร้อนรนเหมือนคลื่นโหมกระหน่ำแตกต่างจากสีหน้าที่นิ่งเรียบราวกับคลื่นที่เงียบสงบแม้ว่าเขาจะรับรู้ได้ถึงแผนการลึกๆของท่านหมอม่อมาได้สักพักแต่นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีเบื้องหลังที่ซับซ้อนถึงเพียงนี้ทั้งเรื่องชาติกำเนิดสิ่งที่ต้องเผชิญบทท่องนิรนามล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เขาคาดเดาไม่ถึงทั้งนั้น